สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ เช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแบะๆกับพี่น้องคือเก่าหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะ พี่น้องเจ้าขาก็เกาะติดสถานการณ์สี่กอซึ่งคงจะกลายเป็น story สี่กอไปก็คงจะเป็นแค่ตำนานหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าเห็น ชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกคนก็ร้างไปแล้วบ้านหมู่บ้านนั้นน่ะนะคะเพราะว่าอะไรคะพี่น้องเพราะว่ามีการย้ายไปอยู่ที่บางเยี่ยมอย่างที่เรารู้กันและที่สำคัญก็คือแถวนั้น แถวกกอกมันก็เป็นที่ที่ยูทูบเบอร์อยู่กันแล้วก็มีการสร้างบงสร้างบ้านมีการทำน็อกองน็อกเอาท์มาใส่อย่างที่บ้านเนาะพี่น้องแล้วคราวนี้ก็คือกับการที่ พอย้ายไปวังเยี่ยมแล้วแน่นอนล่ะค่ะมันก็เป็นปกติในการที่ ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำให้เงียบเหงาแล้วก็ทำให้ร้างไปอัตโนมัติหนึ่งในนั้นก็คือเหน่งกับเมเดนี่แหละค่ะคนดังของ ยูทูบเบอร์ใกล้ชิดมิสเตอร์สายพลอย่างที่เรารู้กันเมเดกับเหน่งก็วันนี้ก็ไปทำการย้ายของบางส่วนไปแล้วมันก็น่าใจหายละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันจะกลายเป็นตำนานไปแล้วจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาเรียกว่าซอยเศรษฐีที่มีผู้คนไปเยอะแยะมากมายยูทูบเบอร์ไปเอากระท่อมไม้ไผ่ไปอยู่ไปตั้งแล้วก็บางคนก็ถึงขั้นใช้ บ้านแบบเป็นบ้านเคลื่อนที่บ้านคอนเทนเนอร์ใช้แบบตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ลงทุนเป็นหลักแสน อย่างเช่น หนูนาอย่างนั้นนะคะพี่น้องขานั่นก็คือสิ่งที่พอเราเห็นแล้วหลังจากที่ ฝ่าย ประธาน <laughs> ฝ่ายประธานหมู่บ้านย้ายไปวังเยี่ยมแน่นอนคนแถวนั้นก็เริ่ม ก่อนหน้านั้นเราเห็นค่ะพี่น้องคะก่อนหน้านั้นเราเห็นที่เรา ไป ถมที่ถมทางเพื่อที่ทำตลาดน้องตลาดน้อยก็คึกคักน่าดูเหมือนกันนะคะพี่น้องคะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ตรงนั้นแต่มันผิดที่ผิดทางไปหน่อยมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องย้ายออกจากที่นั่นไปอยู่ที่วังเยี่ยมอย่างที่เรารู้กันฉะนั้นก็คือกับการที่ต่อก่อนผู้คนมีไม่ว่าจะเป็นตลาดตอนนั้นก็คึกคักนั่นแหละค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้นะพี่น้องเนาะมันก็คึกคักอย่างที่ว่าแต่พอคราวนี้ย้ายไปอยู่ตรงนั้นมันก็กลายเป็นบ้านร้างเมืองร้างไปยูทูบเบอร์ที่เคยอยู่ก็ย้ายออกเยอะแยะมากมายจนไม่มีใครอยู่เพราะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีบ้านหลังนั้นหลังนี้หลังนู้นหลังนั้นอย่างเช่นก่อนหน้านั้นก็มีมิสเตอร์เอ๋อมิสเตอร์เอ๋อที่มีการขนย้ายออกไปนั่นน่ะนะคะพี่น้อง พอมิสเตอร์เอ๋อออกไปคนอื่นก็ทยอยออกไปแล้วกลายเป็นณปัจจุบันนี้ร้างแล้วที่สำคัญคนที่คนสำคัญอย่างเหน่งเมเดเนี่ยเขาก็ไม่ว่าจะเป็นไปอ่าอ่าไปเซ้งที่ของกาแฟกกอกไปเซ้งที่ตรงนั้นอะไรอย่างไรแม้กระทั่งกาแฟกกอกเองก็มีการ สร้างห้องนงห้องน้ำมีอะไรคึกครื้นก่อนหน้านั้นนะคะพอหลังจากนี้ไปก็คงกลายเป็นแค่ตำนานเพราะว่าวันนี้เมเดกับเหน่งเองไปขนของบางส่วนเพราะว่าเขาบอกว่ายังขนไปไม่หมดเอาแค่บางส่วนเอาแค่ตู้อบผ้าไปแล้วก็เอาไมโครเวฟเอาอะไรไปสิ่งที่สำคัญก่อนเพราะว่ารอสร้างบ้านของเขาเองอย่างที่เรารู้กันก็ตื่นเต้นไปด้วยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรกับการที่เรา พี่น้องคะอีกแล้วกับการที่เรา ติดตามอยู่เนี่ยก็ตื่นเต้นไปด้วยล่ะค่ะเพราะว่าหนึ่งละก่อนหน้านั้นก็เมเดย์ก็ไม่ว่าจะเป็นทำบ้านไม่ว่าจะเป็นทำบ้านอย่างหรูอย่างดีเลยที่จะปักหลักอยู่ตรงนั้นอย่างที่ว่าแล้วก็มีการไปเซ้ง ร้านกาแฟเราก็เห็นนั่นนั่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตรงนั้นมันก็ location อย่างดีเลยเพราะมันอยู่ ติดกับมิสเตอร์สายพลนั่นก็คือสิ่งที่เขาทำมาหากินอันนั้นก็คือต้องยอมรับแต่ที่สำคัญตอนนี้พอหลังจากเจ้าภาพย้ายออกไปแล้วแน่นอนก็ไม่มีใครอยู่ก็จะกลายเป็นบ้านร้างแล้วก็สังเกตดูไม่มีใครสนใจเลยแถวนั้น จะนานๆทีถ้าทางสายพลกับทางทีมงานของยูทูบเบอร์กลับไปที่กกอกก็จะคึกคักขึ้นพอถ้าไม่กลับไปแล้วก็ สังเกตดูหลายช่องที่ไปถ่ายทำให้ดูว่าในป่าสวนยางนู่นนี่นั่นมันก็ ทยอยขนออกไปกลายเป็นบ้านร้างแล้วก็เจ้าของทงเจ้าของที่ก็จะมีไม่มีรายได้อย่างที่เรารู้กันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากับการที่ มิสเตอร์สายพลอยู่มันก็คึกคักมีผู้คนอะไรยังไงความเจริญมันก็มาบางส่วนนั่นแหละถ้าเราไม่ไม่ไม่เอาเรื่องคดีมาตัดกันนะคะพี่น้องคะมันก็คือนำความเจริญให้หมู่บ้านแถวนั้นมันก็เป็นไปได้แต่มันผิดที่ผิดทางไปหน่อยอย่างที่เรารู้กันขณะเดียวกันก็คือพอย้ายไปที่บางเยี่ยมแล้วมันไปบูมไปตูมไปตามอยู่บางเยี่ยมอยู่บางเยี่ยมเลยนั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นก็เป็นสิ่งที่น่าใจหายแล้วก็ช่องยงช่องใหญ่ก็มีการย้ายไปแต่สิ่งหนึ่งที่ สิ่งหนึ่งที่มาดามหน่อยก็คิดคิดกับเขาอีกนั่นแหละค่ะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่ากับการที่หลายคนไปลงทุนลงแรงไปเช่าที่เช่าทางไปซื้อบ้านอย่างเช่นน่ะหนูนาอย่างนี้เอาง่ายๆเนาะคนสาวสวยแห่งกกอกก่อนหน้านั้นแต่แต่พอเขาย้ายไปบางเยี่ยมอ่าก็ที่ใหม่ตอนปัจจุบันเนี่ยโคกหนองนานี่แหละก็ยังไม่เห็นหนูนาไปที่ตรงนี้แต่ไปที่บางเยี่ยมที่แรกที่สร้างห้องน้ำสองห้องก่อนหน้านั้นก็มีการไปอยู่แต่สาวสวยทำไมไม่ไปเกาะติดสถานการณ์ยังไม่เห็นอันนี้ก็คือยังไม่เห็นเหมือนกันแต่สิ่งที่น่าใจหายก็คงจะเป็นประมาณที่เขาเอาคอนเทนเนอร์เอาตู้เอาตู้เอาบ้านสำเร็จรูปคอนเทนเนอร์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีอะไรครบเซตอยู่ตรงนั้นก็ใช้เงินเป็นหลักแสนเหมือนกันในการที่ประกาศขายแล้วก็ไม่มีใครสนใจก็คงไม่มีใครซื้อหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่ากับการที่ซื้อไปแล้วตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ที่จะไปอยู่แล้วแล้วก็มันไม่บูมแล้วมันไม่มีใครสนใจแล้วก็เป็นไปไม่ได้ถ้าจะย้ายก็ค่าขนย้ายก็มากกว่า เงินซื้อใหม่อย่างนั้นน่ะนะคะฉะนั้นก็คือคงไม่ย้ายแล้วก็เราก็มาติดตามดูอีกทีหนึ่งก็คือของเมเดเหมือนกันเหน่งเมเดก็มีการไปย้ายเฉพาะของเครื่องใช้ที่สำคัญย้ายไปแต่ส่วนที่จะเป็นการที่ย้ายบ้านไปไหมอะไรอย่างไรก็คงจะเป็นอนาคตละค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรารู้กันที่ โคกหนองนาที่ย้ายไปใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้ ก็ต้องรออย่างที่เหน่งพูดเมื่อเช้าก็ อย่างไซพลเนี่ยก็ต้องรอที่ขอบ้านเลขที่ขอบ้านเลขที่เสร็จแล้วก็ต้องขออนุญาตเจาะน้ำบาดาลขอน้ำขอไฟอะไรอย่างไรนี่มันก็คือกระบวนการที่เขากำลังทำอยู่ฉะนั้นก็คือมันก็ยังไม่สะดวกสบายขั้นในกรณีน้ำไฟเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือสิ่งที่พอเห็นแล้วมาดามหน่อยคนหนึ่งที่ติดตามข่าวคราวอยู่ตลอดเวลาพอเห็นแล้วก็ ก็ใจหายนะพี่น้องนะ ก็ใจหายพอย้ายไปที่นู่นแล้วก็คงจะเป็นการเราก็ยังยืนยันว่าคงจะเป็นการปักหลักล่ะค่ะเป็นประการร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่ เขาคงจะ ไม่มีการย้ายไปอีกแล้วมั้งค่ะพี่น้องเพราะว่าที่ตรงนั้นมันเป็นที่ของอที่เรารู้กันก็คือเป็นที่ที่มีโฉนดเป็นที่ที่ซื้อด้วย การเป็นเจ้าของไม่ใช่ที่เป็นสปก.อย่างที่ว่าเราก็สามารถที่ทำอะไรได้หลายอย่างนั่นคือที่มาที่ไปว่ากับการที่ใครไปปักหลักตรงนั้นอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านนิ่มอดีตผู้ใหญ่บ้านนี่เหมือนกันกับพี่น้องเมื่อเช้ามาดำหน่อยไปติดตามดูก็ ไปอยู่ป่าสวนยางตรงนั้นที่อยู่ใกล้กับมิสเตอร์ไซพลบ้านเช่าอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า แถวนั้นก็ พอไปแล้วมันก็ปฏิเสธไม่ได้อีกนั่นแหละว่าพอไปแล้วก็นำความเจริญไปแถวนั้นนั่นแหละ ที่ทางก็คงจะสูงขึ้นแพงขึ้นอย่างที่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ความนิยมชมชอบของพี่น้องประชาชนก็ยังให้ความนิยมชมชอบอยู่คดีคือคดีนะพี่น้องนะเราก็รอดูว่าเรื่องคดีจะเป็นอะไรอย่างไรแต่ที่สำคัญก็คือเขาย้ายไปตรงนั้นแล้วนำความเจริญไปมันก็เป็นจริงๆนี่ยังไม่ได้ไปพญานาคยังพญานาคยังไม่ได้ไปตั้งยังพี่น้องประชาชนให้ความนิยมชมชอบสนใจอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองอะไรยังไงพี่น้องประชาชนก็ยังให้ความ เขาเรียกอะไรให้ความชื่นชมสนใจต้องการที่จะ บริจาคเงินโน่นนี่นั่นอยู่นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราก็มองเห็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะแรงศรัทธาก็ยังมีเยอะแยะมากมายอยู่นี่คือสิ่งต่างๆที่มาดามหน่อยเห็นแล้วโดยเฉพาะ ยูทูบเบอร์หลายช่องทุกช่องอย่างที่ว่าที่ย้ายออกจากเป็น ก็คงจะเป็นตำนานของกกอกไปนะคะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่ากับการที่เขาย้ายออกไปตอนนี้ก็กลายเป็นร้างไปแล้วอย่างที่ว่ามันก็เหลืออยู่ที่บ้านมิสเตอร์ไซพลแล้วก็มีใครไปถ่ายทำก็ไม่มีใครสนใจอย่างที่ว่ายูทูบเบอร์เพราะว่าเราก็เน้นที่ยูทูบเบอร์เพราะว่ายูทูบเบอร์ไปทำมาหากินตรงนั้นพอมิสเตอร์ไซพลย้ายออกไปแน่นอนแหละค่ะคอนเทนต์ที่อยู่กกอกมันก็ไม่มีใครสนใจแล้วก็มีแต่ตาชาญมานั่งบอกแบะๆของเล่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือสิ่งที่ก็น่าจะหายอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะกับคนที่ติดตามเรื่องราวที่เราไม่ได้บอกว่าเป็นฝ่ายใครฝ่ายใครเราเห็นแล้วก็ถือว่าน่าใจหายเหมือนกันกับการที่กลายเป็นบ้านร้างอาจจะเป็น กกอก ตำนาน <laughs> ตำนานกกอกไปแล้ว เพราะว่ายูทูบเบอร์ย้ายออกหมดแล้วก็กลายเป็นร้างไปนะพี่น้องเนาะโอเคค่ะ เราหยิบยกมาถือว่า มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนที่ติดตามข่าวกรณีสี่กอเนี่ยมันก็ถือว่าใจหายอยู่เหมือนกันในการที่อาจจะเป็นอาอาจจะเป็นตำนานไปตลอดไปอย่างนั้นแล้วกัน ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องเจ้าขาสวัสดีค่ะ